ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอเสนอเมนูผัดเต้าหู้ไข่ใส่หมูสับนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ก็จะมีเต้าหู้ไข่หลอด เต้าหู้แผ่น หมูสับ แครอท มะเขือเทศ ขึ้นฉ่าย ต้นหอม ไข่ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็กระเทียมสับค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากเอาเต้าหู้แผ่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่ตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ได้นะคะ แต่หญิงก็จะใส่หน่อยค่ะ เพราะเวลาเราทอดเต้าหู้มันจะได้เป็นสีเหลืองสวยนะคะ ไอ้นี่พักไว้ก่อนนะคะ น้ำมันค่ะ เราจะทอดเต้าหู้หลอดก่อนนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้ที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ลงไปทอดนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนมากนะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็น ใส่ไปก่อนเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นค่ะ เอาไปพักก่อนค่ะ ผัดเต้าหู้แผ่นที่เราเตรียมไว้นะคะ ทำเต้าหู้ไข่แผ่น ถ้าทำแบบนี้มันจะดูน่ากินขึ้นนะคะ ใส่ไข่ลงไปนิดนึงนะคะ เหลืองประมาณนี้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดเจียวกระเทียมให้หอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดหมูสับให้สุกนะคะ ปรุงรสกันก่อนนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วเราก็ใส่แครอทลงไปก่อนนะคะ เพราะแครอทมันสุกยากค่ะ ผัดแครอทก่อน แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่เต้าหู้ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่ไปตั้งสองตัวเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ แล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะ เต็มกระทะเลย เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามคลิป กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ